นี่ทุกวันนี้น่ากลัวนะ
ต้องระวังนะเจ๊
เผื่อเจ๊กลับคนเดียวอย่างเงี้ย
ใช่
ระวังโจรเจิญจะไปโอ้โหแล้วเจ๊แบบเจ๊สภาพเจ๊ไม่เคยผ่านควายมาก่อนไม่ผ่านควายระวังนะเจ๊เดี๋ยวฆ่าข่มขืนนะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะว่าแล้วก็เตรียมเก็บของ
เฮ้ยอะไร
ทุกคนหยุดนี่คือการปล้น
เฮ้ยปล้น
อยู่นิ่งๆอย่าขยับ
เฮ้ยพวกเราดูแลเจ๊ด้วย
ไปไหน นั่งลง
แกจะมาทำอะไรอ่ะ
โจร
แล้วทำไมแกต้องห่อหน้ามาด้วยอ่ะ
เอ้าก็ต้องห่อดิ ไม่ห่อก็รู้เลยว่าข้าเป็นใคร
ยังไงอ่ะ
เอ็งลองคิดดูนะอ่ะถ้าข้ามาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย เอ็งก็จำหน้าข้าได้ถูกไหม จำได้ปุ๊บแกก็ไปฟ้องตำรวจฉันก็โดนจับดิ ฉันไม่โง่นะเว้ย
แล้วทำไงถึงจำไม่ได้อ่ะ
นี่ไงทำอย่างงี้นี่เอาผ้าปิดไว้อย่างงี้อย่างงี้นี่แค่นี้ ก็จำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เป็นใครวะเนี่ย
<laughs> มีเงินเท่าไหร่ไปหมด
ไหนมีด
นี่
มีดแกเหรอเอาเลยแกแทงฉันเลย อย่าแทงธรรมดาแทงแบบเอ็นวิท แทงแทง แทงแทง
เฮ้ย
เอาดิ
เจ๊ เนื้อตัวไม่มีอะไรมีค่าเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยรองเท้าสวย
อย่าเอาฉันไปขอฉัน tie-in ลงไอจีเขาก่อน
เฮ้ยรองเท้ามา
ไอ้แล้ว
ไม่ได้อยากได้รองเท้าหรอกโอ้โหอยากได้กลิ่นในรองเท้า อย่าไปบอกตำรวจนะเว้ย
แก
เดี๋ยวตาย
อะไรอ่ะ ร่างกายฉันมีค่าไม่เอาดันเอารองเท้าไปดมไอ้โรคจิต
ไอ้เจ๊มันไปยัง มันไปยัง
เจ๊เป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากนะทุกคน
อยู่ไหนวะอยู่ไหน เดี๋ยวจับหักแขนโชว์เลย
มันน่ะไม่ไปไหนหรอกแต่3คนเนี่ยออกไปจากที่นี่ซะไปฉันไล่ออก
เอาทำไมเจ๊
ก็ดูสิช่วงวินาทีฉุกเฉินหายหัวกันไปหมดไปเก็บของแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
เจ๊ไม่ดีเลยเจ๊ตายคนเดียวผมรอดไม่ชอบเหรอ
แล้วใครดูร้านนะเจ๊
ถ้าคืออยู่กันครบเดี๋ยวก็มั่วมันไม่รู้จะแทงใครก่อน
ใช่ ต่อไปเนี้ยมันไม่มาแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
มันไปเอ้ามันได้รองเท้าเจ๊ไปได้ไงเฮ้ยไม่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมา
ไปไหน เจ๊
อะไรอ่ะ
ขอรองเท้ามาคืน
ทำไม
เหม็นมาก
ไปออกไปจากที่นี่ซะ